Line เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรไม่ได้ ทำอย่างไร ง่ายนิดเดียวดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่องนายช่างจนทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนมีวิธีแก้ไขนะครับสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ แต่เพิ่มไม่ได้นะครับ เราก็บอกเขาว่านะครับเพิ่มเรานะครับ ใส่เบอร์เราไปสินะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มเป็นเพื่อนได้นะครับ แต่ เพื่อนเอาไปใส่แล้ว เอาเบอร์โทรไปใส่แล้วเพิ่มไม่ได้นะครับ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ วันนี้นายช่างจนจะพามาเปิดนะครับ เปิดให้เพื่อนสามารถเพิ่มเราด้วยเบอร์โทรได้ทำอย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่ Line Application นะครับ กดไปที่ Line Application นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆเดี๋ยวเปิดแสงหน้าจอก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ Line นะครับพอมาที่ Line เสร็จปุ๊บให้ไปกดที่การตั้งค่านะครับ มุมบนขวามือนะครับรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าเพื่อนนะครับหาคำว่าเพื่อนตรงนี้ เห็นไหมครับเพื่อน กดเข้าไปที่คำว่าเพื่อนนะครับ เสร็จแล้วมาที่หัวข้อนี้นะครับ อนุญาตนะครับให้ผู้ใช้อื่นนะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ผู้ใช้ไลน์ที่มีหมายเลขนะครับโทรศัพท์ของคุณสามารถค้นหาหรือเพิ่มคุณเป็นเพื่อนได้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยากให้เขาเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทร โยกสวิตช์ตรงนี้นะครับสวิตช์เปิดนี้นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนด้วยเบอร์โทรได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถนะครับเพิ่ม เพื่อนด้วยเบอร์โทรนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรหรือไม่อยากให้เขาเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับเขารู้เบอร์เราแล้วเขาเอาเบอร์เราไปใส่แล้วเขาเพิ่มเราเป็นเพื่อนนะครับ เราก็สามารถปิดตรงนี้ได้ นั่นเองนะครับเขาก็จะไม่สามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนด้วยเบอร์โทรนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ และชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ